Fin Lab โครงการคาราวานความรู้ตลาดทุนรุกสู่ภูมิภาค และบ่มเพาะต้นแบบคนรุ่นใหม่เข้าสู่ตลาดทุน โดยสำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้ หรือ OKMD ได้รับทุนสนับสนุนจากกองทุนส่งเสริมการพัฒนาตลาดทุน หรือ CMDF และร่วมมือกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายต่างๆ กว่า 71 หน่วยงาน โดยมีเป้าหมายของโครงการ 3 เป้าหมายหลัก ดังนี้ 1. เพื่อเผยแพร่ความรู้การเงิน การลงทุน โดยได้สังเคราะห์และคัดเลือกองค์ความรู้ รวมทั้งพัฒนารูปแบบของสื่อการเรียนรู้ และกระบวนการในการถ่ายทอดที่เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย 2. เพื่อเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพให้กับเยาวชนในภูมิภาค ผ่านกิจกรรมต่างๆ โดยมุ่งหวังให้เกิดเยาวชนต้นแบบที่สามารถขยายผลองค์ความรู้ดังกล่าว ไปสู่คนรอบข้างและครอบครัว อันนำไปสู่การเป็นนักลงทุนรุ่นใหม่ที่มีศักยภาพในอนาคตได้ 3. เพื่อเชื่อมโยง เพิ่มแหล่งเรียนรู้ด้านการวางแผนการเงินและการลงทุนในภูมิภาค เช่น การสร้าง Knowledge Corner และ Knowledge Kiosk Alive ในพื้นที่แหล่งเรียนรู้ เพื่อสร้าง New Ecosystem ในเรื่องการออม การลงทุน และการวางแผนทางการเงินในแต่ละภูมิภาค เพื่อลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงองค์ความรู้ที่สำคัญ และเสริมประสิทธิภาพการเรียนรู้นอกห้องเรียนต่อไป ทั้งนี้พบว่าในการดำเนินงานตลอดระยะเวลา 15 เดือนที่ผ่านมา เกิดผลสัมฤทธิ์ที่สำคัญได้แก่ 1. First Date เปิดตัวโครงการ Fin Lab และหน่วยงานภาคีเครือข่ายด้านการเงินการลงทุน ในงานมีการเสวนาและบูธภาคีเครือข่าย ที่ให้ความรู้ด้านการเงิน การลงทุนสำหรับเด็ก เยาวชน และผู้สนใจทั่วไป โดยมีผู้เข้าร่วมงานกว่า 200 คน 2. งานตลาดนัดความรู้ หรือ Knowledge Market จัดขึ้นใน 8 จังหวัด 4 ภูมิภาค โดยมีกิจกรรมสำคัญจากการออกบูธความรู้จากหน่วยงานภาคีเครือข่าย และจัดเวิร์กช็อปเน้นความรู้ด้านการวางแผนทางการเงิน การลงทุนในแต่ละช่วงวัย ผ่านการเล่น mobile gaming ชื่อ Invest King ทั้งนี้การจัดงานทั้ง 8 ครั้ง มีผู้เข้าร่วมงานกว่า 10,117 คน 3. มุมความรู้ Knowledge Corner มีการติดตั้งในแหล่งเรียนรู้ 14 แห่ง โดยมีการพัฒนาองค์ความรู้ในรูปแบบ Touch Wall ทั้งนี้มีผู้เข้าถึงความรู้ตลอดระยะเวลาโครงการกว่า 600,000 คนทั่วประเทศ 4. Knowledge Kiosk Alive ติดตั้งในแหล่งเรียนรู้จำนวน 24 แห่ง โดยมีการเผยแพร่องค์ความรู้ด้านการเงิน การลงทุน ที่เป็นสื่อการเรียนรู้ออนไลน์ มีผู้เข้าถึงองค์ความรู้ตลอดระยะเวลาโครงการกว่า 350,000 คน 5. ออนไลน์แพลตฟอร์ม เผยแพร่ความรู้ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ ทั้งเว็บไซต์ แอปพลิเคชัน และสื่อโซเชียลมีเดียของ OKMD ทำให้สามารถเผยแพร่องค์ความรู้ด้านการเงิน การลงทุน ไปยังกลุ่มเป้าหมายทั้งสิ้นกว่า 6 ล้านครั้ง นอกจากนี้ยังมีการสร้างการเรียนรู้เชิงรุก ผ่านสื่อการเรียนรู้บอร์ดเกม ในชื่อ The Fin Warrior ยุทธการขยับเงิน โดยมีการสนับสนุนบอร์ดเกมให้กับสถานศึกษา แหล่งเรียนรู้ ห้องสมุด ทั้งภาครัฐและเอกชน กว่า 662 แห่งทั่วประเทศ และเรายังมีการจัดทำสื่อบอร์ดเกมในรูปแบบ Print and Play เพื่อให้หน่วยงานหรือผู้ที่สนใจนำไปใช้เป็นสื่อการเรียนรู้ให้กับเด็กและเยาวชนในพื้นที่ต่างๆ ได้ 6. Fin Lab Online Bootcamp เน้นสร้างบุคลากรต้นแบบคนรุ่นใหม่ ด้านการเงินและการลงทุนในภูมิภาค และพัฒนาต่อยอดเป็นต้นแบบคนรุ่นใหม่ ซึ่งมีน้องๆ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลายกว่า 1,000 คนเข้าร่วมอบรม 7. Fin Lab Capital Market Hackathon ฝึกฝนให้เยาวชนที่เข้าร่วมอบรม รวมทีมและระดมสมอง จัดทำโครงงาน รู้จักวางแผน กำหนดเป้าหมาย และฝึกกระบวนการคิด วางแผนทางการเงิน บริหารผลตอบแทนและความเสี่ยง ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ทั้งนี้มีทีมน้องๆที่ส่งผลงานเข้าร่วมประกวดการแข่งขันในครั้งนี้ 104 ทีม จำนวนกว่า 412 คนจากทั่วประเทศ และมีทีมที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายมากกว่า 58 ทีม โดยในระดับม.ต้น รางวัลชนะเลิศได้แก่ ทีมออมคำโปรเจกต์ จากโรงเรียนบ้านแม่ง่อนขี้เหล็ก จังหวัดเชียงใหม่
ดีใจมากเลยค่ะ ตอนแรกไม่คิดว่าจะได้ที่หนึ่งค่ะ แต่ก็ได้ที่หนึ่งดีใจมากเลยค่ะ
สำหรับความรู้สึกของหนูนะคะ หนูไม่คิดว่าแบบเด็กดอยแบบไร้โอกาสแบบพวกเราจะได้มาสถานที่แบบนี้ค่ะ คือหนูรู้สึกแบบดีใจมากๆค่ะ แล้วก็เป็นครั้งแรกของหนูด้วยค่ะที่ได้มาที่นี่ ก็คือโอกาสหน้าหรือว่าปีหน้านะคะ อยากชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนมาร่วมกิจกรรมค่ะ คือมันสนุกมากๆค่ะ ไม่ลองไม่รู้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ ทีม Debt Free จากโรงเรียนดรุณสิกขาลัย โรงเรียนนวัตกรรมแห่งการเรียนรู้ กรุงเทพมหานคร และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่ ทีม Smart Money Life Gamification จากโรงเรียนโยธินบูรณะ และโรงเรียนเซนคาเบียน กรุงเทพมหานคร และในระดับม.ปลาย รางวัลชนะเลิศได้แก่ ทีม iSave Application จากโรงเรียนวิสุทธรังสี และโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ จังหวัดกาญจนบุรี
เป็นแอปพลิเคชันที่จะช่วยปัดเศษเงินให้กับผู้ใช้งานนะครับเพียงแค่ผู้ใช้งานอ่ะโอนเงินเข้ามาในแอป แล้วก็ใช้จ่ายแอปตามปกติ ซึ่งแอปของเรานะครับจะปัดเงินเศษหน่วย ยกตัวอย่างเช่น เหมือนเราซื้อของ 25 บาท แต่ว่าในแอปเราอ่ะจะปัดเงินเป็น 30 บาท โดยที่ 25 บาทอ่ะจะถูกโอนไปของร้านค้า และอีก 5 บาทที่ถูกนำไปลงทุนให้เองครับ
ค่ะโดยโปรเจกต์ของเรานะคะสร้างผลกระทบในด้านสังคมไม่ว่าจะเป็นการสร้างพฤติกรรมการลงทุนให้กับผู้คนค่ะเพราะว่าในปัจจุบันนะคะผู้คนคิดว่าการลงทุนเนี่ยเป็นเรื่องยุ่งยากแต่ว่าแอปพลิเคชันของเรานะคะจะช่วยแก้ไขปัญหาโดยการที่ทุกคนเนี่ยใช้จ่ายชีวิตในชีวิตประจำวันเหมือนปกติเลยค่ะแต่ว่าเศษเงินที่เหลือจากการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของทุกคนจะถูกนำไปลงทุนโดยอัตโนมัติค่ะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ ทีม Clearfin จากโรงเรียนหนองบัวพิทยาคาร จังหวัดหนองบัวลำภู และจากโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัย นครปฐม จังหวัดนครปฐม และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่ ทีมออลฟิน จากโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กุลกัญญา จังหวัดสงขลา ส่งท้ายด้วยการพาผู้เข้ารอบชิงชนะเลิศ ไปเยี่ยมชมแหล่งเรียนรู้ด้านการเงินและการลงทุน ณ ศูนย์การเรียนรู้ธนาคารแห่งประเทศไทย อุทยานการเรียนรู้ TK Park เซ็นทรัลเวิลด์ และ Investory พิพิธภัณฑ์เรียนรู้การลงทุน ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ทั้งหมดนี้คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงานโครงการ Fin Lab โครงการคาราวานความรู้ตลาดทุนรุกสู่ภูมิภาค และบ่มเพาะต้นแบบคนรุ่นใหม่เข้าสู่ตลาดทุน ในปี 2566 ถึง 2567 ที่ผ่านมา